สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระโมลีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรังกูลณอยุธยาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระโมลีณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเทพกิติโมลีเป็นพระธรรมวชิระโมลีศรีธรรมปฏิภาณไพศาลวิเทศศาสนกิจตรีปิฎกวิภูสิทธิมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปคือพระครูปลัดอุดมวัฒน์พระครูวินัยทรพระครูธรรมธรพระครูสังฆรักษ์พระครูสมุและพระครูใบดีกาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระธรรมวชิระโมลีมีนามเดิมว่าทองศูนย์รองทองเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานีบรรพชาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ ที่จังหวัดอุบลราชธานีอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามสำเร็จการศึกษาปริญญาโทสาขาปรัชญาศาสนา มหาวิทยาลัยมัทราชและปริญญาเอกมหาวิทยาลัยพาราณสีสาธารณรัฐอินเดียเคยปฏิบัติหน้าที่ต่างๆอาทิสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมณสำนักเรียนหอไตรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นกรรมการสนามหลวงแผนกธรรมแผนกบาลีคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากนี้ได้ไปก่อสร้างวัดไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาพัฒนาเป็นวัดศรีนครินทรวราราม วัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า โดยได้เปิดสอนกรรมฐานให้แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ดำเนินโครงการพระพุทธศาสนากับเยาวชนในโลกตะวันตก รวมทั้งจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ปัจจุบันพระธรรมวชิระโมลีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี พรรษา ห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และประธานสงฆ์วัดศรีนครินทรวราราม ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รวมทั้งรองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องมือพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันนี้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ พี เอ พี อาร์ พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานจำนวนหกชุดเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งกำลังเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศโดยจังหวัดร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อใหม่ ยี่สิบเจ็ด คน มียอดสะสม สี่ร้อยยี่สิบหก คน เสียชีวิต เจ็ด คน
จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ประกอบอาหารมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบด้วยบุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมประกอบอาหารณครัวร้านปรุงสารพัดและโรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาพร้อมนำอาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ล้างมือและหน้ากากอนามัยมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์เพื่อคนพิการจำนวน สี่ร้อย กล่องเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ส่งมอบแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งในแต่ละวันจะมีบุคลากรหมุนเวียนไปบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่วนที่จังหวัดยะลาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารสำหรับนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดยะลาประกอบด้วยอำเภอยะหาอำเภอกาบังอำเภอเบตงและอำเภอบันนังสตา โดยวันนี้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและคณะเจ้าหน้าที่หน่วยงานท้องถิ่นร่วมประกอบอาหารและมอบอาหารปรุงสุกให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงรวม หกพันห้าร้อยสี่สิบ กล่องซึ่งได้จัดจุดส่งมอบอาหารณที่ว่าการอำเภอยะหาที่ว่าการอำเภอกาบังโรงเรียนบันนังสตาวิทยาศาลาอเนกประสงค์ตำบลไอเยเวงและที่ว่าการอำเภอเบตง
สำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ